รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลพบุรีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสัญญาณขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านอุปทานหรือการผลิตขยายตัว จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัว จากปริมาณผลผลิตข้าว ปริมาณผลผลิตมันสำปะหลัง ปริมาณผลผลิตข้าวโพด ปริมาณผลผลิตสุกร และปริมาณผลผลิตไก่เนื้อ และดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัว จากยอดขายสินค้าทั้งปลีกและส่ง การบริหารราชการ และจำนวนผู้เยี่ยมเยือน ในขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัว จากรายได้ผู้ประกอบการ สาขาอุตสาหกรรม ส่วนด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายมีสัญญาณขยายตัว จากดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัว จากภาษีมูลค่าเพิ่มรวม และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัว จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง ในขณะที่ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐหดตัว จากผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน รายได้เกษตรกรในจังหวัดลพบุรีขยายตัว พิจารณาจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัว ในขณะที่ดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัว ด้านการคลัง ผลการจัดเก็บรายได้ และรายจ่ายรวมเพิ่มขึ้น ในขณะที่รายได้นำส่งคลังลดลง ดุลเงินงบประมาณขาดดุล ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน โดยปริมาณเงินฝากรวมขยายตัว ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัว เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละลบ หนึ่งจุดสี่ สำหรับการจ้างงานหดตัว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี